อันนี้คั้นส้มผักเราก็เอาเกลือใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เกลือใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คั้นใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดใส่ถุง คั้นส้มผักสมัยใหม่ บ่ต้องไปใส่กระด้งบ่ต้องไปใส่กะละมังบ่ต้องใส่หยังจักอย่าง เฮ็ดค่อยค่อย เดี๋ยวมันสิมุ่นคักโพดเพราะว่าเราบ่ได้อั่น เราบ่ได้อั่น เพราะว่าเราบ่ได้ตากแดดมันบ่เหี่ยวเราก็เลยมาคั้นแบบนี้เอา ก็เลยมาคั้นแบบนี้เอา อืมก็เลยมาคั้นแบบนี้เอาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่ให้มันมุ่นค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันสิค่อยนิ่มไปทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ มันก็สิได้เป็นเส้นไผเส้นมันมันสิบ่มุ่น นี่จ้ะ ถ้าเราค่อยเฮ็ดแบบนี้น่ะค่ะมันสิค่อยมันสิอ่อนดีเดะส้มผัก นะคะ ผักเสี้ยนเรามันก็สิอ่อนอ้วยซ้วยเลย เพราะว่าเราค่อยเฮ็ด แล้วมันก็บ่มุ่นพร้อม นะคะเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย มันสิอ่อนดีค่ะ เราบ่ต้องบ่ต้องไปตากแดดยาก ค่ะเป็นอันว่าแล้วแล้วเดะค่ะแค่นี้มันก็แล้วแล้ว นุ่มดีดีดีเดะพุ่น แค่นี้มันก็แล้วแล้วเดะค่ะแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราสิมาล้างน้ำออก บัดนี้เราล้างน้ำ อันนี้ล้างน้ำออกเนาะค่ะ ล้างน้ำออก ล้างน้ำออกใส่กระปุก ใส่กระปุกนี่ค่ะ อันนี้เอาเกลือใส่ ค่ะ เกลือเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอาผงชูรสใส่ บางคนเพิ่นก็สิเอาใส่บางคนเพิ่นก็บ่เอาใส่เนาะค่ะเนาะอืมใส่ อันนี้เอาข้าวใส่ ข้าวเหนียวใส่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาข้าวเหนียวใส่หน่อยหนึ่งเพราะมันส้มไวไว เฮ็ดส่ำนี้ล่ะค่ะมันก็แล้วแล้ว ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งใส่ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะให้มันส้ม อันนี้เราเอาน้ำเข้ามาค่ะ ใส่ น้ำเข้ามาซิมเบิ่ง แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ